และก็ชื่ออะไรจ๊ะ
อ่า ชื่อรถค่ะ
โรสเหรออ๋อชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อตุ้มค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ตุ้มค่ะ
ตุ้ม
ค่ะ
อ่าชื่ออะไรจ๊ะ
บังเอิญค่ะ
อ่าทั้งหมดเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นิพพานอ่าอยู่ที่ณเวลานี้ชื่อวัดอะไรชื่อสำนักอะไร
นี่ค่ะ เจดีย์พระพุทธเจ้าร้อยแปดค่ะ
วัดเจดีย์พระธาตุ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าร้อยแปด
พระพุทธเจ้าร้อยแปดตำบล
แปดพระองค์
ตำบลแคมป์สนค่ะ
อำเภอ
อำเภอเขาค้อ
เขาค้อเลยใช่ไหม
ค่ะ
จังหวัด
เพชรบูรณ์
อ่าสาธุอนุโมทนาด้วย
แห่งบ้านดงหลงบ้านดงหลง
ณเวลาเนี้ย
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้เนี่ยถ้าในลักษณะของการที่เราได้เห็นปรากฏการณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานที่ทำให้เกิดความสงบ
ค่ะ
ใช่ไหมเช่นคนขึ้นไปบนเขานี่จะรู้สึกเหมือนกับมีพลังใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรเช่นเหมือนกับว่ามีมีดวงไฟอะไรวิ่งผ่านไปเหมือนที่เขาบอกว่าผาซ่อนแก้วเงี้ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณลูกเลย
คนลุกคนลุกอ่าโฆษณาเลย
นี่ค่ะ อ่าพอดีมีมีน้าเขาจะจะชอบล่าสัตว์
น้าเธอเหรอ
ใช่น้าน้าเขยเขาจะชอบนายโยนาแกจะชอบล่าสัตว์
ลุงลุงลุง
ชอบล่าสัตว์เหรอ
ใช่เหมือนเป็นพรานป่า
แล้วที่นี่มันมีสัตว์ด้วยเหรอ
ไม่ฝั่งตรงข้ามตรงข้างล่างใช่เป็นป่า
อ๋อข้ามไปเป็นป่าเหรอ อ่าแล้วไงจ๊ะ
เขาจะชอบล่าสัตว์เขามาตอนกลางคืนเขามาตอนกลางคืนแล้วเขาเห็นแสงตรงเนี้ยค่ะ เป็นดวงสีเขียว
เรื่องนี้เกิดขึ้นกี่ปีแล้วจ๊ะ
ประมาณสักสามปีจ้ะ
ฮะเพิ่งสามปีเองเหรอ
ค่ะสาม
ไม่ได้นานเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะสามปี แล้วก็
ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาประมาณกี่โมง
ประมาณสักตีสองค่ะ
ตีสองเขาไปล่าสัตว์เหรอ
ใช่ค่ะเขาไปนั่งแบบขึ้นห้าง
ห้างขึ้นขึ้นลานเออห้างร้าน
ขึ้นหิ้งห้างอ่ะเขาเขาเรียกห้างแถว
อ่า
อ่าห้างอืม
นี้ห้างละ ห้างที่จะดักสัตว์ยิงสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เขาจะมีหมูป่าเยอะ
มีหมูป่าใช่ไหม
ใช่เขาเห็นดวงไฟขึ้น แต่เขาเห็นหมูป่าแล้วล่ะแล้วแต่ว่าดวงไฟเขียวๆอะขึ้น แกก็เลยไม่ยิงหมูเลย
เพราะว่าเห็นมันมี
มันมีดวงไฟขึ้นปรากฏการณ์ขึ้น
ปรากฏการณ์ดวงไฟ สีอะไรจ๊ะ
สีเขียวแล้วก็ออกเป็นส้มๆใหญ่ประมาณเท่ากับขันอะค่ะ
ใหญ่ขนาดไหน
ขัน
คันนี้เหรอใหญ่กว่านี้หน่อย
ขันลูกนึงใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
อ่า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 
ค่ะ แกก็เลยกลับบ้านตั้งแต่ตีสองเลยแก
แล้วไงต่อ ตอนนั้นกลัวเลยเหรอ
แกบอกว่ากลัวเลย แกบอกว่าต้องเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เนี่ยเจดีย์วัดปู่นิพพาน
พอเห็นกับตาเห็นชัดมาก
ใช่ค่ะ แกไม่ล่าสัตว์ตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
เลิกเลยเหรอ
เลิกเลยค่ะ
อ๋อสาธุอ่า
ขนลุกเลยค่ะ
แล้วนอกจากการได้เห็นดวงไฟแล้วยังมีคนอื่นได้เห็นแบบว่าอยู่บ้านก็เห็นอยู่ห่างไกลก็เห็นนะป่ะ
มีมีคนเขาเล่าว่าเห็นอยู่ที่เขาเขามองมาจากพระธาตุผาซ่อนแก้วอะค่ะ เขาเห็น
จากนี้วิ่งไปผาซ่อนแก้วเหรอเพราะนั้นจะลิงก์กันเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่เองค่ะ ที่เห็น
อาทิตย์ที่แล้วนี่เหรอ
ปีที่แล้วปลายปีเองค่ะ
ปีที่แล้วเองเหรอ
ปลายปีประมาณเดือนพฤศจิกา
ปลายปี อ๋อปลายปีที่แล้วเองเหรอ
เขาซ้อมรำ
เหรอ
ค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่า มีพลังงานที่เป็นดวงไฟวิ่งให้เห็นกันแบบตามเขาเรียกอะไรตามเอ่อตามฤกษ์ตามยามที่เขาเหมาะสมเขาจะวิ่งเลยใช่ไหม
เพราะว่าโยมนึกว่าโยมก็เห็นค่ะตอนนั้นโยมนึกว่าเป็นโคมไฟ นึกว่าเขาปล่อยโคมไฟค่ะ
อืม
อ๋อนึกว่าเป็น
เพราะว่ามันลอยแล้วมันแปลกคือมันลอยไม่เหมือนโคม
มันเป็นยังไงลักษณะ
มันเหมือนมันมันมันลอยแล้วมันพุ่งพุ่งแบบ
พอมีพุ่งเร็วพุ่งช้างี้เหรอ
พุ่งเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ มันเหมือนดาวตกอะค่ะ
เหรอ
เพราะว่าโคมจะไม่เหมือนดาวโคมนี่มันจะไปเรื่อยๆอะค่ะ
รถก็เห็นไหม
เหรอเหรอเหรอ
จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าโคมไฟนะคะถ้าโคมที่เขาปล่อยโคมอะค่ะ
สาธุอ่าอันนี้ก็แถวนี้เขาจะรู้กันหมดใช่ไหม
มันพุ่งอะค่ะ ก็มีรู้เป็นบางคนค่ะ
คือเพราะว่าแต่ว่าผาซ่อนแก้วเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วไงว่ามีเรื่องดวงไฟวิ่งไปที่ผาซ่อนแก้วแต่คราวนี้เนี่ยที่วัดพระธาตุเจดีย์ร้อยแปดพระองค์เนี่ย
อืม นะรู้รู้รู้ไม่เยอะ
คนยังไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมแต่แท้ที่จริงวิ่งจากนี่ไปนู่นเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ว่าน่าจะใช่
อ่าอ่าอ่าเพราะหลวงปู่เคยบอกว่าที่ผาซ่อนแก้วก็คือเขาวิ่งจากนี่แหละไปนู่นอ่า
แต่ ถ้ามาอยู่นี่ถ้าจะมานอนอยู่เนี่ย ก็จะเห็นแบบอ่าเป็นผู้หญิง
วูบวูบวาบเหรอ
ไม่วูบวาบละค่ะเห็นจริงๆมานั่งแบบ
เป็นเหมือนกับ
แบบผู้หญิงแต่งชุดเขียวมานั่งสวดมนต์อะไรด้วยอะค่ะบางทีเราเรานั่งอยู่เนี้ยก็จะเห็นข้างๆเลย
ถ้าจะเรียกว่าเป็นเมืองบังบดได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะคะเขาก็จะมามองมองเหมือน
ได้องค์ปู่ก็มักจะพูดอย่างนั้นนะคะ เมืองอะไรนะ
เขามองเธอเหรอ
เหมือน ใช่ค่ะมามองอะค่ะว่าเอออย่างเงี้ยค่ะ
เมืองบางบท บางบท บางบทคือ
เหรอ
แต่ก็หนูก็นึกว่าอุปทาน
ก็เมืองที่ ไม่สามารถไปได้ เมืองลับแลอ่า
นึกว่าโยมแบบอุปทาน
มากันกี่คน
ก็ที่เห็นชัดๆอะค่ะ
เพราะว่าฝั่งตรงนั้นจะเป็นเมือง
ก็ ก็เยอะอยู่แต่ว่าเห็นเห็นชัดๆประมาณสักห้าคนอะไร
ก็เหมือนแฟน ของทาง
ห้าคนเหรอเป็นหญิงล้วนเหรอ
อย่างเงี้ยค่ะ พิเศษหน่อยผู้หญิงล้วนเลยค่ะไม่มีผู้ชายเลยนะคะ
และแก่หรือสาว
สาวสิคะ
สาวเลยเหรอ
สาวๆ ไม่มีคนแก่
เขามาร่วมอนุโมทนาหรือ
ค่ะเข้ามา
อ่า
ร่วมอนุโมทนา บางครั้งก็มาเป็นแถวเมื่อกี้นี่ก็เป็นแถว
อ๋อ พวกน่าจะเป็นพวกนางนางเทวดานางฟ้าอะไรที่อยู่ตามต้นไม้อะไรป่ะ
น่าจะใช่มั้งค่ะ
น่าจะใช่นะ
เหรอภูเขาก็มีใช่ไหมอ่าอ่า
แล้วโยมอยากจะถามหลวงพ่อเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนาะที่พี่เอิญที่เราฝันตรงกัน
ว่า อาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อฝันตรงกันอีก
อาทิตย์อ่าฝันตรงกันพี่เอิญก็ฝัน
อ้าว
คือโยมอ่ะฝันที่เล่าให้คุณหมอฟังค่ะว่าใช่ค่ะโยมฝันว่า
เธอฝันเหรอ
มีมีมีคนผู้หญิงอ่ะแต่งชุดขาวเป็นสบายพิ้วๆอะค่ะ
อ่า
สบายมันจะบางเบาอ่ะพิ้วๆแต่ว่าคนใส่นะไม่
จ้ะ
เป็นผู้หญิงทั้งหมดเป็นแถวอะค่ะเป็นแถวเหมือนเวลาเขาเขาถืออะเหมือนเหมือนแบกคนโทน้ำอะ เขาก็จะถือมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหรอ
เหมือนคนโท เป็นแถวสองข้างอะค่ะ ตอนที่ที่โยมฝัน
ไอ้นั่นน่ะไอ้ลูกศิษย์เราคนหนึ่งมันบอกว่า มันเห็นพิธีแล้วมันบอกว่ามันจะมีผู้หญิงแต่งชุดขาวแต่โกนหัวนะ จะนั่งอยู่ชั้นใน แล้วก็พวกผู้หญิงแต่งชุดขาว แต่ว่าไม่ได้โกนหัวนะไม่ได้โกนผมนะ
อันนี้ไม่ได้โกน
อยู่อีกชั้นหนึ่ง
ไม่ได้โกนค่ะ อันนี้ไม่ได้โกน
เนี่ยแสดงว่าพวกอุบาสกอุบาสิกไออุบาสิกาเนี่ยเขามาร่วมทำพิธี
อ๋อ โอ้สาธุเยอะมากนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่น้อยๆเป็นแถวเลยนะคะ
เยอะเขาบอกเนี่ย ไอ้แก้วไปไหนวะไอ้แก้ว
แล้วแต่แต่ทางที่เราไปที่พูดให้คุณหมอฟังว่ามันจะมีควันเหมือนหมอกอ่ะ
ไอ้แก้วหรือใครอีกคนหนึ่งก็ไม่รู้มันมา
ผ่านผ่านที่เขาเป็นแถวอะถึงจะไปเห็นหลวงปู่ที่ปู่จะขึ้นเสลี่ยงไงคะมีผู้ชายประมาณเจ็ดแปดคน
เหรอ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 
ที่จะมารับปู่ขึ้นเสลี่ยง
เนี่ยเหรอ
เสลี่ยงเหมือนทางเหนือ
แล้วปู่นิพพานเนี่ย
ในฝันค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ฝันว่าปู่จะเสด็จไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแล้วก็
มีช้างหรือมีอะไรหรือมีแก้ว
เป็นเสลี่ยง แล้วมีผู้ชายเป็นเสลี่ยงเหมือนทางเหนือ
เสลียงเหรอ อ๋อ
เสลี่ยงเสลี่ยงแล้วแต่ว่าเสลี่ยงนั้นอะมันสวยมาก
เสลียงแบบเสลียงกษัตริย์เงี้ย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ่าพวกเราไปอ่าเนี่ยปู่เขาเป็นกษัตริย์
อ่านั่นแหละเสเสลี่ยงสวยมากอะ
เขาเชื่อ เหรอเหรอ
เออปู่
ปู่
หนูก็เลยบอกว่าโยมก็เลยบอกว่าหลวงไอ้แม่แม่หลวงพี่ก๊อฟอะค่ะที่อยู่กับหลวงปู่หลวงหลวงพี่ก๊อฟองค์องค์อ้วนน่ะองค์อ่าที่ตามหลวงปู่อะค่ะ
เออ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  จ้า
นั่นแหละค่ะบอกว่าไปนิมนต์หลวงปู่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้หลวงปู่ขึ้นเสลี่ยงเพราะว่าจะมีเรื่องปรึกษาหลวงปู่
อ๋อ
โยมก็เลยจะวิ่งตามหลวงปู่เข้าไปในในในแถวที่ที่มีผู้หญิง
อ่าอ่าอ่า
แต่โยมที่แรกโยมไปไม่ได้เพราะว่ามันเย็นมากแล้วก็หนาว
หนาวด้วยเหรออ๋อ
หนาวด้วยเย็นมากปู่ก็เลยโยนผ้าสีขาวให้โยมผืนหนึ่ง
เหรอ
โยมพอมาพาดอะโยมไปได้เพราะว่ามันไม่หนาว
เหรอเหรอเหรอ
ก็เลยเข้าไปกราบปู่เอาผ้าผืนนั้นแหละรองบอกว่าปู่นิมนต์ก่อนลูกนิมนต์ก่อนเพราะว่าพวกลูกอาจจะมีอะไรปรึกษาปู่
อ๋อ เหรอ
ค่ะหลวงปู่ก็เลยบอกหันมาบอกพวกเองทำไมเรื่องมากจัง
อ๋อ อ๋อเหรอปู่เขาโวยโวยโวยเล็กน้อย
อ่าใช่พวกเองทำไมมีเรื่องมากจังไปก็ไปปู่ก็ท่านก็เลยลงมา
เหรอ
แล้วท่านก็เลยบอกว่าให้เอาดอกไม้ที่อยู่ในเสลี่ยงอะค่ะมันเป็นดอกดอกมะลิกับดอกเกศถวาทางเหนือเขาจะดอกเรียกดอกพุธอะพุธซ้อนนะคะ
เหรอ
ดอกเกศถวา
อ๋อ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 
นั่นแหละ หนูก็เลยเอาพานอะยกพานอะใส่มา
ปู่เขานั่งเสลี่ยงเลยเหรอเป็น
ยังไม่ได้นั่งนะคะ
แล้วมีดาบป่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อถ้าเป็นพระเหรอ
ท่านเป็นพระสิคะ
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเป็นกษัตริย์
ยังยังค่ะเป็นจะเขาจะเอามารับปู่ที่เป็นพระเนี่ยก้าวข้างเดียวคือก้าวเท้าอ่ะก้าวขึ้นข้างเดียว
เหรอ
โยมเรียกก่อน
อ่า
ว่าให้ปู่ลงมาก่อนอย่าเพิ่งขึ้นเสลี่ยง
สาธุ
เออ
อ่า
นั่นแหละพอพอพอปู่บอกให้เอาดอกไม้นั่นแหละโยมก็เลยตื่นเลยเขาไม่รู้ปู่หายไปไหน
เหรอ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 อ่า
แล้วพอพอตอนเช้าตอนกลางคืนมาปู่มากราบปู่ปู่บอกว่าเออเองฝันอะไรมั่งยังไม่ได้ถามปู่ยังไม่ได้บอกปู่นะ
อ๋อเหรอ ปู่เข้ามาทักก่อนเลยเหรอ
ค่ะเดี๋ยวปู่ก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวจะให้ไปดูขันโตกที่แพร่เนาะวันนั้นแหละก็ได้ไปแพร่กันไปดูแล้ว
อ๋อที่ไปซื้อขันโตกมาร้อยแปดเหรอ
ใช่แต่ว่าโยมอีกคนนึงด็อกเตอร์อะค่ะด็อกเตอร์ครูไก่อะค่ะ
อ๋อ อ่า อ่าอ่าอ่าอา
เขาเป็นเจ้าภาพ
อ๋อเหรอ อ่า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 
ไปดูที่ แล้วก็ไปเห็นเสลี่ยงจริง ๆ
เหมือนเลยแล้วซื้อมาเปล่า
เหมือนเลย เหมือนเลยค่ะ
แล้วซื้อมาเปล่า
โอ๊ยซื้อไม่ได้
ทำไมจ๊ะมา
เขาเขาอยู่ที่พระธาตุช่อแฮค่ะ เขาตั้งไว้เขาทำเหมือนเขาไม่ขาย
อ๋อเขาไม่ได้ขายใช่ไหม อ่า
เขาจะสืบชะตาหรือเปล่า
นึกว่าขายก็ซื้อมาให้ปู่นั่งมาเลย
แล้วโยมก็ได้ดอกมะลิ
ฮะ
ยกแล้วใครจะมายก
โย แล้วเหมือนจริงไหมคะหลวงพ่อ
เหรอ
น้อง
โยมได้ดอกมะลิถวายกันหมดเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
สาธุอ่า
อ่าแล้วของโยมก็จบอันนี้มาตรงกัน มาของพี่เอิญ
เออที่นี่เห็นพระ
อันนี้
พระจะขึ้นพระขึ้นพระพระ
อันนี้ก็เหมือนกันตรงกันอีก
แบบขึ้นไง
เหรอ
สามคน
มันก็ผ่อนฝันด้วยเหรอ แต่
ใช่
หน้ากุฏิหลวงปู่
ฝันมันคล้ายๆกับฝัน
ฝันเหรอ
อันนี้ก็ฝันแล้วก็มันมาคล้ายๆ
ว่าไงจ๊ะฝันเมื่อไหร่
แต่ว่าของหนูฝัน
กัน
กุฏิกรรมฐานหลวงปู่
เนี่ยว่า
มันต่อกัน
ที่
ฝันต่อกันสองคืน
พระขึ้น
เมื่อไหร่นั้นยัง
พร้อมๆ
ประมาณ
แล้วก็ถึงได้เข้ามาหาปู่หลวงปู่ต้องมียา
กันเนี่ยค่ะอันนี้ฝันก่อนอันนี้ฝันก่อนโยม
แล้วฝันอีกวันหนึ่งปู่ก็พูดเรื่องว่าปู่จะไป
หลวงปู่มีน้ำ พระขึ้นสามองค์นะ
ปลายเดือนฝัน
องค์ยาว
ไปไหนว่า
ปลายเดือนเนี่ยแหละค่ะปลายเดือนเม
ลองลงมาสาม
เหมือนกับว่า
ษาเนี่ยค่ะ
องค์
จะลา
ไปที่ไหนปู่ไปที่ไหน
มันต้องทำ
เหมือนกับว่าอะไรนะ
ไปไหนนะ
นอน
พิธี
ฝันว่าปู่เสียแล้วอะค่ะ
ดินที่ดินใต้ดิน
อ๋อท่านขึ้นไปเสด็จไปบนสวรรค์แล้วเหรอไป
เพราะว่าวันที่สี่ตอนเช้า
แต่เรื่องหลวงปู่
อ่าฮะ
ปู่ก็พูดเรื่องว่า
ฟัง
ปู่จะได้ขึ้นไปอันนี้นะ
ก็เล่าให้หลวงปู่ฟังแล้วก็มาทำการขอ
จะได้ไปดูแลงานอะไรอย่างนี้เออเลยตกใจอ๋อ
อื ม
แล้วก็มี
อ่า
ฝัน
อ้าว
อ่า
ติดต่อไว้สองวัน
ของ หาตัด
อ้าว
แตกต่าง
เออ
เหรอ
หนูก็เลยงง
อ๋อดีละไม่เป็นไร
ใช่ค่ะเหมือนเรา
แต่แม่ก็เห็น
โอ้เรื่องงานไม่จบเราไปไหนไม่ได้หรอกโอ้
เราก็คิดอย่างนี้ว่าเราต่ออายุไง
อ่าฮะ
ความหมายอ่ะแล้วก็พากันมาทำขันขอ
<laughs> งานเยอะแยะไปหมด
อ่า
ปู่ไว้อืมก็เลยมาทำขันกันไง
อ๋อ อ๋อมาทำขันกันเพราะว่าเพราะว่าปู่จะขึ้นเสลี่ยงแล้วแล้ว
ขอหมดแล้ว
เออก็เลยเนี่ยใช่นั่นแหละ
ที่
ขอกันหมดแล้ว
อืม
อืมขอกันหมดไง
ขอกันหมดแล้วอ๋อ
แล้วพี่เอิญก็ฝันว่าตรงเนี้ยตรงกุฏที่กรรมฐานที่
อืมอืมอืม
อ่า
ปู่เข้ากรรมฐานตรงเนี้ยค่ะหลวงพ่อตรงเนี้ย
ค่ะ
เขา
ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามนี่เหรอ
ใช่
ชื่อว่าอะไร
มีกุฏมีกุฏหลวงปู่อยู่
อ๋อก็พวกนี้เลยไม่ได้ไปเลยใช่ไหม
กุฏมีกุฏหลวงปู่อยู่กุฏ
เหรอ
อืมเห็นดีแล้วตกใจไม่ได้นะ
กรรมฐาน เอาพี่เล่าสิของพี่อ่ะ
สองวันติดต่อกันฝันเรื่องเดียวกัน
ของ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 พี่ไม่มีอะไรมาก
มันเคยมีที่ไหนล่ะหนังฉายเรื่องเดียว
มีแต่พระผุดขึ้นมา
และและงานเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ตกใจก็ไม่พูดบอกปู่
ค่ะ
ได้มีนิมิตอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่พูด บอก
งานเนี้ยเหรอคะ
ไม่มีใครพูดไม่มีใครพูด
จ้า
แต่ว่าแกมองหน้าอยู่ก็รู้
ก็
มีแต่
มีมีเอ่อมี
ที่ที่ที่
แต่เราไม่พูดไงพอวันที่สี่
มีพระผุดขึ้นมาสามองค์
ปู่ก็มาพูดเรื่อง
มีอะไรผุดขึ้นมานะ
ปู่จะไปแต่ว่า
พระค่ะพระพุทธรูป
พระพุทธรูปมามาได้ดื้อๆเหรอ
จะลา ปู่ไปลาปู่แล้ว
กล้ามาผุดสามองค์
เป็นเรื่องว่า
อ่าฮะ
แล้วก็
ทำงาน
องค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็ก
ข้างบนแล้ว
หันหน้าไปทางตะวันออก
อันนี้ในนิมิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยพากันเออไม่ไหวแล้ว
อ่า แล้วแล้ว
แต่ยังไม่ได้เล่าให้หลวงปู่ฟังก็มาทำพิธีขอปู่ไว้ก่อน
ยังไม่ได้เป่ายังไม่ได้เล่าเหรอ
พอหลวงปู่รู้แล้ว
เก๋ก็เลยไม่ได้ขึ้นเสลี่ยง
เพราะทำพานขอแกไว้
เหรอ อ่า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 
ใช่ค่ะ
เอาแสดงว่ามีทั้งดวงไฟให้เห็น
นิมิตดี
ค่ะ
มีทั้งนิมิต
ค่ะ
รวมทั้งเห็นเทวดา
เป็นดวงไฟส่วนมากใช่
เห็นเหมือนกับพวกเหมือนกับลับแลบางบทงี้ใช่ไหม
เข้าพรรษาเนาะอืมใช่
อ่า
ใช่เข้าพรรษาเข้าดว ไฟพญานาค
วิ่งไปวิ่งมาเลยเหรอ
แต่ว่าเมืองลับแล
เข้าพรรษากับออกพรรษา
เมืองลับแลนี่น่าจะเนี่ยปู่มักจะพูดว่ามีไง
แล้วเนี่ย โยมจะถามหลวงพ่อค่ะ
ว่า
เนี่ยข้างใต้เนี่ยค่ะเพราะว่าคืนนึงอ่ะคืนแรกอ่ะที่โยมฝันอ่ะมันข้ามไปเอาเอาคืนที่สองอันนั้นนะ
ดังๆจ้า
แต่อันเนี้ยคืนแรกคือฝันเห็นปู่อ่ะอยู่หัวเรือ
จ้า
หลวงพี่ก๊อฟน่ะอยู่อยู่ท้ายเรือ
จ้า
แล้วลูกชายโยมอ่ะจะอยู่กลางเรือ
จ้า
แต่ลูกชายโยมอ่ะจะถือพระจะอุ้มพระทองคำ
จ้า
พระทองคำไม่ใหญ่นะคะองค์ไม่ใหญ่ประมาณสัก เท่าไหร่
ห้านิ้ว ประมาณนั้น
เก้า
อ่ะเก้านิ้วอ่าอ่าอ่า
เออน่าน่าจะเก้าค่ะใหญ่กว่าห้า นั่นแหละค่ะโยมโยมก็เลยถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ หลวงปู่จะทำอะไร หลวงปู่บอกเนี่ยจะพาถวายพระทองคำเนี่ย
เหรอ
เออแล้วทำไมหลวงปู่ถึงขึ้นเรืออยู่แค่สาม เป็นพระทั้งหมดเนี่ยอยู่แค่สามองค์เนี่ย
อืม
ก็รอพวกเองชวนกันมาจะพาถวายพระทองคำเดี๋ยวปู่จะทำพิธี
เหรอเหรอเหรอ เหรอเหรอเหรอ
ใช่ค่ะใต้นี้นะคะ
ใต้นี้เด็ดใต้นี้เขาเป็น
ใต้ท้องเนี่ยค่ะใต้ท้องใต้ท้องเจดีย์นะคะ
ไอ้เจดีย์ใหญ่เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะใต้ท้องเจดีย์อะค่ะ
ข้างล่างเป็นถ้ำปะ
แต่แต่ในนั้นโยมไม่ได้เห็นว่าเป็นถ้ำแต่แต่โยมว่าหลวงปู่เนี่ยขึ้นเรือแต่หลวงปู่บอกว่ามองดีๆมันเป็นเรือหรือเปล่ามองไปพอมาเป็นท้องพญานาคค่ะ
ไม่มี อ่า อ่า อ๋อเป็นบ่อพญานาคเหรอ
เป็นเป็นขึ้นอยู่กับพญานาคอะค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ปู่อะนั่งนั่งอยู่กับตัวพญานาคแต่ตัวพญานาคอะท่านจะเหมือนเรือค่ะแต่
สาธุอ่า ที่นี่มีที่นี่มีพญานาคด้วยใช่ไหม
มีไหมคะ
อ่าอ่า
หลวงพ่อว่ามีไหมคะ
เขาเขาเขาเป็นพวก พวกพญานาค ให้การปกปักรักษาคุ้มครองดูแลนี่แหละ
ค่ะ
อ่า สรุปแล้วก็ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากต่อไปจะดังมาก
โอ้สาธุค่ะ
จะดีมาก จะเป็นแหล่งที่ทำให้ปลดเปลื้องความทุกข์ของคน คนป่วยมาอธิษฐานให้ดีๆนะ คน ถูกของ พวกคุณไสยมาอธิษฐานเดินสามรอบ แล้วก็พวก
อืม
ติดขัดการเงินการทองมาขอได้เออทีเนี้ย
ได้ได้ถึงว่าแล้ว
เดินกัน
อ๋อค่ะหนูหนูรอขอขายบ้านให้ได้บ้านที่ศรีราชาค่ะ
อธิษฐานได้
ค่ะอธิษฐานนะหนูจะได้มามีเงินมาซื้อที่
แต่ปาฏิหาริย์ไหมคะแฟนโยมเป็นเบาหวานมาห้าปี
อือหือ
หายยัง
หายแล้วค่ะกินยาปู่ไม่ได้กินไม่ได้ไม่ได้กินยา หมอ
เหรอ
ค่ะ
แล้วเขาขึ้นไปที่ไหน
ใครคะ
แฟนอะ ใครเป็นปะไอ้ใครเป็นไปเบาหวาน
แฟนแฟน
แล้วหายแล้ว
หายแล้วค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไร
ทานยาปู่
ปู่นี่เหรอเป็นหมอยาเหรอ
ค่ะ
โอ้ยปู่เป็นหมอยา
ใช่ เข้ามาหา
เหรอ
ค่ะ
อ้
ปู่
ใช่ค่ะปู่เป็นหมอยา
าวอ๋ออ๋อ
เข้ามาหาหลวงปู่ปู่บอกว่าเอายานี้ไปกิน
หลวงปู่มียาเยอะ
เขามีตำรายาของเขาใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ แล้วเราก็กินยาปู่มา
หายเลย
หมอบอกว่าอ้าวทำไมน้ำตาลไม่มี
อ่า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 พวก
ลุงควบคุมน้ำตาลได้มาก
พวกพระพวกนี้เขาจะมีเขาจะเป็นเขาจะเป็นหมอทุกคน เขาจะรู้สมุนไพร
จะมียาข่ายามะกรูดโอ้หลายยามากปู่ก็บอกให้ไปต้มใบสัก
อืม
ชาใบสัก
อืม เอาเหรอคะ
อ่าก็ไปกินทุกอย่าง
สารพัดอย่าง
สารพัดอย่างแต่ส่วนมากปู่จะเอาให้ไป
อ่าฮะ
เออเขายัง
ไปต้มกันเอง
ไม่ค่ะ ปู่ทำให้หมดเรียบร้อย
ทำให้ด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้
แบบกินได้เลยค่ะหลวงพ่อยาหลวงปู่กินได้เลย
ไม่ ไม่ทำแล้วค่ะลูกศิษย์หลวงปู่
เหรอ
ขอหลวงปู่อย่างเดียว
ขอหลวงปู่อย่างเดียว
แปลกจัง
ก็เรา
สาธุ
เลย
ก็โยมมาทำข้างใน
จบ
อ่าแล้วแล้วถ้าคนจะมาปฏิบัติเนี่ยจะมีใครดูแลดูแลรักษาแล้วก็อำนวยความสะดวก
ก็ก็บอกได้ค่ะ
พวกหนู
ก็พวก
อ่า
โยมนี่แหละค่ะ อันนี้อยู่ตลอด
ประกาศเบอร์โทรศัพท์เลย
ค่ะ
ประกาศเบอร์โทรศัพท์
ประกาศเบอร์โทรศัพท์
อย่างทุกอย่าง
อุ้ยประกาศเลยเหรอคะ
ประกาศเลยสิหมอเอ็มไปหัวหน้าทีม
หมอเอ็มสิต้องหมอเอ็มเป็น
ต้องผ่านคุณหมอ
อ๋อ
หัวคุณหมอมาสิคะ
มา
คืองี้ถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาขอเช่นอุบาสกอุบาสิกาสามสี่คนห้าคนอยากจะมาขอกางกฎบ้างปฏิบัติธรรมกับเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์นี้เจดีย์ร้อยแปดพระองค์เนี่ย
เรือใหญ่
ท่านยกคุณหมอบอกก็บอกรถก็ได้หมดทุกคนเลยไงบอกให้โทรมาบอก
ใช่ป่ะ สามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างอันนี้ติดต่อมาหมอเอ็มก็ต้องบอกว่าได้มาวันไหนกำหนดกฎเกณฑ์กันไปเพราะว่ามันจะมีคนมุเข้ามาแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ออกไป
ใช่ค่ะ
บางคนเขาแทนที่จะไปปีนเขาค้อเขาเคอเลยเนี่ยเขาก็มาที่นี่เข้าใจเปล่าอ่าอ่าหมอเอ็ม
ค่ะโอ้โหเอาเบอร์โทรศัพท์เลยเหรอคะหลวงพ่อ
ใช่เลยใครจะมาปฏิบัติที่เขาค้อไอ้เนี่ยที่เขาค้อใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่วัดพระธาตุเจดีย์
เจดีย์ร้อยแปด หรอ
ร้อยแปด
ร้อยแปดพระองค์
พระพุทธเจ้าร้อยแปดพระองค์
เก้าร้อยแปดพระองค์
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สำนักสงฆ์เจดีย์พระพุทธเจ้าเรา
สำนักสงฆ์ณณเวลานี้กำลังเลื่อนขั้นเป็นอยู่ในขั้นสำนักสงฆ์
ค่ะ
กำลังเลื่อนขั้นเป็นวัด
ค่ะ
อ่าอาหมอเอ็มกับทีมงาน
โอเคค่ะศูนย์หกสี่ห้าห้าเก้าสี่สี่สี่เก้าค่ะ
ศูนย์หก
หกสี่
สี่
ห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้า
สี่สี่สี่เก้า
สี่สี่สี่เก้า
ค่ะ
หมอเอ็มและทีมงานพร้อม
ค่ะน้องโรสค่ะ
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาประสานงานกันเองพอโทรไปปั๊บเนี่ยไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็มาถึงที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คุณโรสคุณอะไรนะ
ตุ้มค่ะ
พี่ตุ้มค่ะ
คุณตุ้ม
โนโนโน
อ่า
บังเอิญแล้วก็น้องดาว
พี่เอิญค่ะ
น้องดาว
คุณดาวคุณอะไรจ๊ะ
น้องดาว
เนี่ยเนี่ยดาว
อ๋อคุณดาวแล้วแล้วคุณ
ค่ะแล้วบังเอิญค่ะ
อ้าวอย่างเงี้ยถ้ามาปั๊บก็มาหาทั้งสี่ห้าคนนี้ได้ก็จะอำนวยความสะดวก เท่า ที่จะทำได้อ่าแต่ว่าพากันมาเยอะๆก็จะไปบอกหลวงปู่ก่อน
ค่ะ
ว่ามีคณะมานะ
ค่ะ
สิบคนนะจะให้เขาไปนอนกลางกดกลางเต็นท์หรือว่ามีศาลาให้เขาอยู่เปล่า
ค่ะ มีค่ะ มีที่พักให้อยู่นี่รีสอร์ทก็มี
รีสอร์ทก็มี
ที่พักก็มีอ่าได้ได้ได้อ่าอนุโมทนาด้วยทีมงานหลวงปู่นิพพาน
ค่ะ
เดี๋ยวเธออย่าไปเรียกเขาหลวงปู่นิพพานนะฉันเปลี่ยนชื่อแล้ว
อะค่ะ
อ๋อนิพพาน
นิพพานเลยเหรอคะ
นิพพานเลยดิ
เอาก็ไป โอ้หลวงปู่ก็ไม่อยู่สิคะ ถ้าเรียกอย่างนั้น
อะไรนะ
ถ้าถ้าเรียกนิพพานหลวงปู่ก็ไม่อยู่กับพวกลูกสิคะเนี่ย
ไม่ เข้าใจไหมมุ่งคือเจตนารมณ์เนี่ยนิพพาน
อยู่นิพพานอย่างเดียว
ค่ะ
อ๋อ
นิพพาน
เข้าใจเปล่าใครอยากไปนิพพานก็ก่อนท่านไป
สาธุ
อ๋อ
ค่ะ
ไปได้ไงเพื่อขอเมื่อกี้
ไม่รู้แหละไปเพราะว่าท่านอนุญาตแล้ว
อ๋อนิพพาน
ไม่ไม่ขอปู่ไว้แล้ว
ขอปู่บอกว่ารอลูกหลานก่อน
ยังไม่ให้ไปรอลูกหลาน
วันนี้ไงแต่ว่า
ลูกหลานยังไปไม่ทัน
แต่ว่ามัน
ลูกหลานยังไปไม่ทัน
แต่ว่ามันต้องมีเป้าหมายก่อนไง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เขาก็จะบอกว่าใครจะไปนิพพานไปกับปูเออเข้าใจเปล่า
ไปกับปู่สาธุ
สาธุอนุโมทนาด้วยเดี๋ยวไปโฆษณา
สว่างแล้ว
โฆษณาแสงสว่าง
ใครใครฟังจบก็ถือว่าเอาเบอร์โทรศัพท์ไปค่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำพิธีแล้วก็